ทีนี้ ถ้าเราจะเอานิยามในรูปวัฏจักรนะครับ มาจับกับกระบวนการเพื่อให้เราวิเคราะห์งานในอาชีพเราได้นะครับก็ผมอธิบายผ่านสิ่งนี้นะ อันนี้นะครับ เหมือนเดิมวันจันทร์ก็พูดละเอียดไปแล้วแหละแต่อันนี้ก็เดี๋ยวทวนเนื้อหาให้เร็วๆสำหรับคนที่ไม่ได้ดูนะครับ ในรูปนี้มีวัฏจักรอยู่2วัฏจักรนะครับ คือวัฏจักร AB นะคือไป A กลับ B นะครับคือเรามี2สภาวะนะ1กับ2แล้วก็มี2วัฏจักรคือวัฏจักร AB นะครับไป A กลับ B แล้วก็วัฏจักร CB นะครับคือไป C กลับ B นะครับ เราก็เอานิยามของกฎข้อที่1นั่นแหละไปจับนะครับคือเราบอกว่าเฮ้ยวัฏจักร ใดๆเนี่ยนะการถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้นรอบวัฏจักรก็จะต้องเท่ากับการถ่ายเทงานที่เกิดขึ้นรอบวัฏจักรนะครับ เราก็ไปจับวัฏจักร AB ก่อน ไป A กลับ B ก็แปลว่าตอนที่ไป A ก็อาจจะมีการถ่ายเทความร้อนเกิดขึ้นค่าหนึ่งก็คือก้อนนี้นะครับ กับกลับ B ก็คืออาจจะมีการถ่ายเทความร้อนก้อนหนึ่งเกิดขึ้นเป็นค่านี้ โอเคนะครับ มีใครแพ้สัญลักษณ์คณิตศาสตร์ไหม พยายามอย่าไปสนใจมันนะคือมองเป็นความหมายอันนี้ก็คือผลรวมของความร้อนที่เกิดขึ้นตามเส้นทาง A ใช่ไหมจาก1ไป2ใช่ไหม อันนี้คือผลรวมไอ้ถั่วงอกนี่คือผลรวมนะครับผลรวมของความร้อน ที่เกิดขึ้นจากจุดที่2ไปจุดที่1ตามเส้นทาง B นะก็ดูแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความร้อนที่เกิดขึ้นตามเส้นทาง A ขาไปแล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นตามเส้นทาง B ขากลับมาบวกกันก็อยู่ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็คืองานที่เกิดขึ้นตามเส้นทาง A นะครับจาก1ไป2ขาไป งานที่เกิดขึ้นตามเส้นทาง B จาก2กลับมา1นะอันนี้ขากลับ บวกกันนะก็เป็นฝั่งขวาใช่ไหมอันนี้กฎข้อที่1นิยามบอกว่าเฮ้ยความร้อนบวกกันก็จะต้องทำงานบวกกันทดไว้นะครับ เราไปดูเส้นทาง ไปดูกระบวนการ CB บ้าง CB ก็คือไป C ใช่ไหมกลับ B ใช่ป่ะเราทำเหมือนกันเลย ความร้อนที่เกิดขึ้นขาไปขากลับบวกกันก็จะต้องเท่ากับงานที่เกิดขึ้นขาไปขากลับบวกกันนะครับ จากนั้นเราเอาสองสมการนี้หักลบกัน ใช่ไหมหักลบกันปุ๊บเทอมที่เป็นขากลับคือ B มันจะหายไปใช่ไหม เราก็เลยจะได้แบบนี้ออกมาใช่ไหม QA ลบ QC เท่ากับ WA ลบ WC ใช่ไหม แต่ว่าเราจับคู่ A กับ A อยู่ด้วยกันหน่อยนะครับแล้วก็ C กับ C อยู่ด้วยกันหน่อยเราก็จะเห็นอย่างนี้ ข้างซ้ายมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ย Q ลบ W ขา A เส้นทาง A นะจะเท่ากับ Q ลบ W ตามเส้นทาง C เว้ย อันนี้มันแปลว่าอะไรวะ เวลาเราเดินจาก1ไป2ตามเส้นทาง A เนี่ยระหว่างทางก็อาจจะมี Q เกิดขึ้นอาจจะมี W เกิดขึ้นนะครับมีการถ่ายเทความร้อนเกิดขึ้น มีงานเกิดขึ้นเข้าออกไม่รู้แหละแต่ว่า Q กับ W ลบกันอ่ะมันจะได้เลขเลขหนึ่งอยู่ ใช่ไหมพักไว้เสร็จปุ๊บเราเดินตาม เส้นทาง C มั่งจาก1ไป2นะครับระหว่างทางนี้ก็อาจจะมีการถ่ายเทความร้อนเกิดขึ้นอาจจะมีงานเกิดขึ้น โอเคไหม เท่าไหร่ไม่รู้แต่มันไม่เท่ากับเส้นทาง A แน่ๆใช่ไหมคราวที่แล้วเราพิสูจน์ไปแล้วใช่ไหมเดินคนละเส้นทางงานก็ไม่เท่ากัน ดูไปแล้วใช่ไหมแต่ผลลัพธ์ของ Q ลบ W อ่ะเฮ้ยมันเท่ากันแฮะ โอเคไหม ถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่รู้นะคือแต่ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้แล้วเขาจับสังเกตได้แล้วเขาก็มาเขียนเป็นทฤษฎี แล้วมันยังไม่มีคนลบได้มันก็เลยเป็นทฤษฎีอยู่อย่างเงี้ยมันยังเป็นกฎข้อที่หนึ่งอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะแต่ว่าเขาสังเกตว่าเฮ้ยเดินตามเส้นทาง A ไว้จากจุดที่1ไปจุดที่2 Q เท่าไหร่ไม่รู้ W เท่าไหร่ไม่รู้แต่ Q ลบ W มีค่าค่าหนึ่ง1ไป2เหมือนกันนะจุดเริ่มต้นจุดสุดท้ายเหมือนเดิมแต่ว่าเดินตามอีกเส้นทางหนึ่งไว้เอาแน่นอน Q ก็ไม่เท่าเดิม W ก็ไม่เท่าเดิมแต่ผลลบระหว่าง Q กับ W เอ้าเสือกเท่าเดิมไว้ มันจะเป็นไปได้ยังไงวะใช่ไหมมันจะเป็นไปได้ยังไง คุณลองไล่แบบ logic ด้วยมนุษย์ปกติที่ไม่ต้องเรียนวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคุณลองไล่ไปเรื่อยๆนะ ในเมื่อ Q มันคือพลังงานใช่ไหม ในเมื่อ W มันคือพลังงานใช่ไหม Q ลบ W มันก็คือพลังงานใช่ไหม ถูกไหมณจุดที่หนึ่งมันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ในตัวแน่ๆณจุดที่สองมันต้องมีอะไรสักอย่างอยู่ในตัวแน่ๆใช่ไหม ซึ่งผลต่างระหว่างสิ่งที่มีอยู่ในตัวอันนั้นน่ะ มันไม่ขึ้นกับเส้นทาง นึกออกไหมหนึ่งอาจจะมีอะไรสักอย่างอยู่ในตัวใช่ไหมสองอาจจะมีอะไรสักอย่างอยู่ในตัว แน่นอนแหละหนึ่งกับสองมีไอ้สิ่งนั้นน่ะไม่เท่ากันหรอก เนาะแต่ว่า สมมุติคุณเดินจากหนึ่งไปสองไว้ มันมีการถ่ายเทพลังงานเกิดขึ้นสองตัวคือ Q กับ W ไม่เท่ากับการเดินตามเส้นทาง C Q กับ W ก็เกิดขึ้นเหมือนกันแต่ Q กับ W ไม่เท่ากับเส้นทาง A แต่ผลต่างระหว่าง Q กับ W ตามเส้นทาง A กับ C ไม่เสือกเท่ากันครับ แปลว่า มันต้องเท่ากับ ว่าไอ้สิ่งที่มีอยู่ในตัวหนึ่งกับสองมันต้องมาเกี่ยวข้องอะไรกับ Q กับ W แน่ๆเลยว่ะ แล้วเขาก็เลยนิยามสิ่งนั้นว่าเป็นงั้นกูก็เรียกมึงว่าพลังงานแล้วกันนะ ให้มึงมีระดับพลังงานอยู่ในตัวอยู่ค่าหนึ่ง โดยระดับพลังงานในตัวที่คุณมีอยู่อ่ะ มันไม่ขึ้นกับเส้นทางมันขึ้นกับสภาวะณจุดที่หนึ่งคุณมีสิ่งนั้นเท่านี้ อุณหภูมิเท่านี้ความดันเท่านี้ อุณหภูมิเท่านี้ความดันเท่านี้คุณก็มีพลังงานอยู่ในตัวคุณเท่านี้ แต่ถ้าคุณขยับไปอยู่อีกจุดหนึ่งเช่นจุดที่สองไปอยู่ที่อีกความดันอีกอุณหภูมิหนึ่ง คุณก็มีพลังงานในตัวคุณอยู่เท่านี้ โอเคไหม สมมุติคุณเดินจากหนึ่งไปสองโอเคระดับพลังงานในตัวคุณเปลี่ยนเท่านี้ นึกออกไหมไม่ว่าคุณจะเดินตามเส้นทางไหนก็ตามระดับพลังงานในตัวคุณเปลี่ยนเท่านี้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีคุณสมบัติอีกตัวนึงโผล่ขึ้นมาเรียกว่าพลังงานพลังงานตัวนั้นน่ะขึ้นอยู่กับ สภาวะ ไม่ขึ้นกับเส้นทางในขณะที่ระหว่างที่คุณเดินจาก1ไป2ตามเส้นทาง A มันอาจจะมีการแลกเปลี่ยนพลังงานระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อมในรูปของงานและความร้อน ซึ่งเดินคนละเส้นทางการแลกเปลี่ยนพลังงานนั้นก็จะไม่เท่ากัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณเริ่มเดินจากจุดที่1แล้วไปจบที่จุดที่2นะ คุณเดินตามเส้นทางไหนก็ตามระดับพลังงานในตัวคุณจะเปลี่ยนเท่าเดิม เก็ตไหมเนี่ย เก็ตป่าวะ เก็ตป่ะ ผมอธิบายเทียบกับพลังงานศักย์ได้ไหม คือระดับพลังงานในตัวเดี๋ยวมันก็จะพูดต่อว่ามันขึ้นอยู่กับจุดอ้างอิงเนาะ มันไม่มีค่าพลังงานในตัวแบบสมบูรณ์นะมันจะเป็นค่าพลังงานในตัวเมื่อเทียบกับจุดอ้างอิงจุดหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นพลังงานศักย์ใช่ไหมพลังงานศักย์เนี่ยเรารู้ว่ามันเท่ากับ mgh ใช่ไหมมันขึ้นอยู่กับแล้ว h คุณอ่ะมันขึ้นอยู่กับความสูงเทียบกับจุดอ้างอิงใช่ป่ะ ถูกไหม สมมุติ เราเอาพื้นดินเป็นระดับอ้างอิงเป็นระดับศูนย์ ผมอยู่ชั้น4ใช่ไหมผมมีพลังงานศักย์เท่ากับ4ชั้นโอเคไหม คุณอยู่ชั้น7คุณมีพลังงานเท่ากับ7ชั้นใช่ป่ะ โอเคไหมผมมีพลังงานอยู่4คุณมีพลังงานอยู่7นะ เอาใหม่ผมบอกว่าผมเปลี่ยนระดับอ้างอิงเป็นชั้น4ผมมีพลังงานศักย์เท่าไหร่ แล้วคุณมีพลังงานศักย์เท่าไหร่ มีอะไรที่ ไม่เหมือนเดิม ระดับพลังงานในตัวเราไม่เหมือนเดิมใช่ไหมจุดอ้างอิงไม่เหมือนเดิมใช่ไหมระดับพลังงานในตัวเราก็ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมแต่อะไรที่มันเหมือนเดิม อะไรที่มันเหมือนเดิม ทั้งสองกรณีเมื่อกี้ ความต่าง ของพลังงานศักย์ระหว่างคุณกับผมยังไงเดลต้าพลังงานศักย์คุณกับผมมันคือ3ใช่ป่ะ เอาใหม่นะสมมุติผมอยู่ชั้น4ใช่ไหมผมเดินลงไป ระดับพื้นดินแล้วผมก็เดินขึ้นไปชั้น7ผมทำงานเยอะไหม เยอะนะแม่งกูเดินลงตั้ง4ชั้นแล้วกูเดินขึ้นมาอีก7ชั้น แต่ผมมีพลังงานศักย์เป็น7แล้วนะ โอเคไหม เอาใหม่ผมเดินจากชั้น4ขึ้นชั้น7เลยกูไม่ลงไปชั้น1หรอกไม่รู้กูจะลงไปทำไม ผมเดินแค่3ชั้นใช่ไหม ผมทำงานแค่3ใช่ไหมเมื่อกี้ผมทำงานตั้ง4บวก7อะเมื่อกี้ผมทำงานตั้ง11ชั้นนะ แต่ผมก็ขึ้นไปอยู่ที่ระดับพลังงานศักย์7เหมือนกับกรณีแรกนะ ออกแรงไม่เท่ากันใช่ปะ พอเทียบกับสิ่งที่ผมพยายามอธิบายตรงนี้ได้ไหม ผมขยับจาก1ไป2อ่ะสิ่งที่มันเหมือนเดิมตลอดเวลาก็คือยังไงระดับพลังงาน1กับ2อ่ะมันต่างกันเท่าเดิมแหละ แต่ถ้าผมเดินคนละเส้นทางอ่ะ Q กับ W ที่เกิดขึ้นมันไม่เท่ากันหรอกในแต่ละเส้นทาง แต่ถ้าผมเริ่มที่1แล้วไปจบที่2เมื่อไหร่นะผมจะได้ชื่อว่าผมเปลี่ยนพลังงานศักย์จาก4ไปเป็น7อ่ะ ไม่ว่าผมจะเดินเส้นทางไหนก็ตามผมอยู่ที่นี่ผมก็มีพลังงานศักย์เท่ากับ4ชั้นนะ ผมไปอยู่ที่7ผมก็มีพลังงานศักย์เท่านั้นนะ ใช่ไหมคุณจะเรียกว่ามันเป็น0กับ3หรือว่า4กับ7ก็ไม่รู้แหละแต่ว่า1กับ2อ่ะแม่งต่างกัน3เสมออ่ะ อย่างนี้เก็ตเปล่าไม่รู้ โอเคนะ เก็ตไหมเนี่ยพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บนะมันจะได้สิ่งนี้ออกมานะครับ เขาเลยนิยามว่าผลต่างของสองสิ่งนี้เรียกว่าความต่างของพลังงานนะครับ มันจะออกมาเป็นสมการนี้ก่อนนะ ผลต่างระหว่าง ความร้อนกับงานที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการนะจะเท่ากับผลต่างของระดับพลังงานในตัว ของจุดเริ่มต้นเทียบกับจุดสุดท้ายของจุดสุดท้ายเทียบกับจุดเริ่มต้น โอเคไหม เราจำได้นะเดลที่เป็นภาษากรีกเนี่ยมันแทนว่ามันขึ้นกับเส้นทางใช่ไหมเส้นทางไม่เหมือนกันก็ค่าไม่เท่ากัน ถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นที่เดียวกันจบที่เดียวกัน โอเคนะ อันนี้เกิดขึ้นระหว่างทางอันนี้เกิดขึ้นระหว่างทางจับลบกันปุ๊บ ก็ได้เท่ากับผลต่างระหว่างพลังงานที่มีอยู่ระหว่างสองจุดนั้นน่ะจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้าย โอเคไหมครับถ้าอยากรู้ว่าระหว่างสองจุดนั้นมีการถ่ายเทความร้อนเกิดขึ้นเท่าไหร่มีงานเกิดขึ้นเท่าไหร่แล้วผลต่างพลังงานสองจุดนั้นมีค่าเท่าไหร่ก็ integrate มันเนี่ย ดูว่าจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายเป็นยังไงก็จับ integrate มันนะครับ พอ integrate เสร็จปุ๊บมันก็เลยเขียนเป็นสมการนี้ได้เนาะ แต่ว่าผมไม่ชอบเขียนแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะสลับไปกลับไปดูที่โน้ตนะครับแต่ในโน้ตผมจะเขียนว่าเป็น Q ลบ W เท่ากับ delta E เนาะ โอเคไหมก็คือเดินทางจากจุดที่1ไปจุดที่2ใช่ไหมระหว่างทางมี Q เกิดขึ้นระหว่างทางมีงานเกิดขึ้นจาก Q ลบ W ใช่ไหมจะเท่ากับระดับพลังงานในตัวผมที่เปลี่ยนใช่ไหมจากจุดที่2ไปยังจุดที่1ก็คือ E 2ลบ E 1ว่าพลังงานผมเปลี่ยนเท่าไหร่ โอเคไหม ทีนี้ตัว E ตัวนี้ ในทาง thermo เนี่ยมันจะมองว่ามันประกอบด้วยพลังงานภายในนะครับซึ่งเกิดจากเรื่องแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลการเคลื่อนที่ของโมเลกุลอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็พลังงานจลน์พลังงานศักย์พลังงานจลน์ก็คือการเคลื่อนที่ของระบบใช่ไหมระบบวิ่งไปด้วยความเร็วหนึ่งอะไรเงี้ย พลังงานศักย์ก็คือความสูงของระบบเมื่อเทียบกับจุดอ้างอิงอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนตอนเด็กๆที่เราเรียนกันแหละอันนี้1/2 mv กำลังสองอันนี้ mgh หรือว่า mgz แล้วแต่ ในหนังสือ thermo จะใช้ mgz เพราะว่า เดี๋ยวตัว h มันจะไปซ้ำกับ enthalpy เขาเลยเปลี่ยนไปใช้ z แทน ซึ่งอ่ะมันก็มี3ตัวพลังงานภายในพลังงานจลน์พลังงานศักย์ซึ่งปรากฏว่า พลังงานภายในก็จะเป็นตัว อะไรอ่ะคุณสมบัติตัวใหม่ที่เราจะได้รู้จักในบทนี้นะครับ เนาะ เข้าใจตรงนี้ไหม เมื่อกี้เราเขียนสมการว่าไงนะ Q ลบ W เท่ากับ delta E ใช่ไหม Q ลบ W เท่ากับ delta E ใช่ไหมก็ E 2ลบ E 1ใช่ไหมเสร็จแล้วใน E เนี่ยมันประกอบด้วยพลังงานภายในพลังงานจลน์พลังงานศักย์ใช่ไหม E 2ก็คือ U 2บวกจลน์2บวกศักย์2ใช่ไหม E 1ก็คือ U 1บวก จลน์1บวกศักย์1ใช่ไหม เวลาจับลบกันมันก็จับคู่กันได้แบบนี้ใช่ไหม U 2ลบ U 1จลน์2ลบจลน์1พลังงานศักย์2ลบพลังงานศักย์1โอเคไหม เสร็จแล้วผมก็บอกต่อไปอีกว่า เวลาคุณวิเคราะห์ระบบไปเรื่อยๆทำชำนาญเข้าเรื่อยๆเนี่ยนะครับคุณจะพบว่า ค่าของเทอมนี้ครับ กับค่าของเทอมนี้คือค่าของผลต่างพลังงานจลน์กับค่าของผลต่างพลังงานศักย์เนี่ย เมื่อเทียบกับผลต่างของพลังงานภายในแล้วเนี่ยมันมีค่าน้อยมาก น้อยระดับที่ไม่มีนัยสำคัญคุณสามารถตัดทิ้งได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณก็จะเห็นผมเขียนกฎข้อที่1นะแค่ Q 2ลบ เอ้ยโทษ Q ลบ W เท่ากับ delta U แล้วผมก็ละเทอมพลังงานจลน์พลังงานศักย์ไปเลย โอเคนะ รู้เรื่องไหมเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับแล้วมันก็จะกลับมาที่ว่าเราก็ต้องทำบ่อยๆไงจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้ทฤษฎีที่มันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยมันใช้งานยังไงวะ กลับมานี่ผมว่าผมจะพูดเร็วๆนะผมก็ยังพูดช้าอยู่ดีเนาะ เราก็ได้สมการสำคัญอันนี้มานะครับ อันนี้มันเราเรียกว่าเป็นสมการ สมดุลพลังงานสำหรับระบบปิดที่เป็นทรานเซียนตกลงเราได้สมการมา2ตัวแล้วนะเป็นสมดุลพลังงานทั้งคู่เลยนะอันนึงคือนี่ครับ อันนึงคืออันนี้ อันนี้คือสมดุลพลังงานของระบบปิดที่เป็น steady state โอเคนะครับ ก็คือวัฏจักรเนาะแล้วก็อันนี้เป็นสมดุลพลังงานสำหรับระบบปิดที่เป็นทรานเซียน โอเคไหม โอเคไหม เรากำลังจับระบบปิดอยู่เพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีสมดุลมวลนะเพราะมันไม่มีมวลเข้าออกระบบเราก็เลยยังไม่ได้ยุ่งกับสมดุลมวล เราอยู่ที่ไหนของแผนที่นี้ครับ เรายุ่งอยู่แค่นี้เนาะระบบปิด steady state กับระบบปิด transient เนาะ ใช่ไหม แล้วเราก็ยังยุ่งอยู่แค่นี้นะสมดุลพลังงาน โอเคไหมครับ ในนี้จริงๆสุดท้ายไขว้กันไปไขว้กันมามันต้องมีกี่สมการเนี่ย4 คูณ 4จริงๆมันต้องมี16สมการใช่ไหมวันนี้เรารู้2กันนะ โอเคนะ รู้สึกมีความก้าวหน้าในชีวิตบ้างไหม ไม่รู้สึกก็ต้องพยายามรู้สึกให้ได้นะครับเพราะว่ามันต้องรู้มากขึ้นเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะ